รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย การรถไฟแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาก ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ ยังเป็นตอนพิเศษนะครับ เป็นเรื่องของสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งตอนแรกทางรายการได้พาท่านไปดูภาพรวมไปเห็นถึงวิสัยทัศน์วิธีคิดขององค์กร ที่ดูแลบริหารจัดการ ต้องชื่นชมและนี่เป็นความสามารถของคนไทยเป็นการเชื่อมต่อระหว่าง สิ่งที่มีอยู่เดิมเข้ากับโลกปัจจุบันความทันสมัยองค์ความรู้ แต่สิ่งสำคัญ การไม่ลืมในสิ่งที่มีอยู่เดิมจึงทำให้สนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้ ยังมีสิ่งที่น่าศึกษาภาคภูมิใจ ตามผมไปครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือสิ่งสำคัญนะครับ ซึ่งก็ต้องชื่นชมนะครับชื่นชมองค์กรคือ AOT ใครจะไปทราบครับว่าท่าอากาศยาน สุวรรณภูมิแห่งนี้ มีพิพิธภัณฑ์นะครับให้ผู้ที่สนใจอย่างน้อยที่สุดผู้ที่มาที่นี่มาอยู่ที่นี่ได้รู้ว่าความเป็นมาอย่างไรวันนี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านเข้าไปชมข้างในตามผมไปนะครับ
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เรามีจุดประสงค์เพื่อน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ที่ท่านทรงมีต่อกิจการการบินของประเทศไทยนะคะ แล้วก็ในห้องจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ก็จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับกิจการการบินในประเทศไทย แล้วก็ความเป็นมาของสุวรรณภูมิแห่งนี้ค่ะ
วันนั้นจนวันนี้สถาบันยังเป็นจุดศูนย์รวมเป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงจูงใจเป็นจุดศูนย์รวม ของคนไทยทั้งชาติ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเข้าไปครับเราจะได้รู้แล้วครับว่าสนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้เป็นมาอย่างไร
ค่ะห้องนี้นะคะเป็นห้องที่1นะคะมีชื่อว่าห้องใต้ฟ้าพระบารมีค่ะเพื่อจะแสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่9ที่ทรงมี ต่อสุวรรณภูมินะคะโดยตั้งชื่อแทนชื่อของหนองงูเห่าอะค่ะมาเป็นสุวรรณภูมิในปัจจุบันนี้ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือ มาที่นี่ห้องแรกก็จะได้เห็นความเป็นมา
ใช่ค่ะ
อันเป็นมิ่งมงคลว่าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
แล้วทางด้านนี้ก็จะเป็นวิวัฒนาการของเครื่องบินค่ะของประวัติการบิน
ห้องที่ 3 นะคะ ชื่อห้องวันเวลาแห่งความสำเร็จค่ะ จะพูดถึงประวัติกิจการการบินของประเทศไทยนะคะ ได้มีเครื่องบินมาลงที่ประเทศไทยครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ 6 ค่ะ และในครั้งนั้นน้องชายของท่านจอมพลสมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้า เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถท่านคือบิดาแห่งกองทัพอากาศไทย ก็ได้ประทับบนเครื่องบินด้วยค่ะ
อันนี้จะเป็นนักบินไทยกลุ่มแรกนะคะที่ได้ส่งไปศึกษาก็นำความรู้ที่ได้เนี่ยมาบินมาเริ่มในประเทศไทยนะคะ
อ๋อ
อันนี้นะคะที่เห็นในภาพนี่คือสนามบินดอนอีเหี่ยวนะคะ <laughs> สมัยปัจจุบันก่อนที่จะเป็นสนามบินดอนเมืองในปัจจุบันนะคะ
อ๋อ โอ้โหนี่ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยเป็นความรู้ใหม่เลย
นี่เลยในอดีตเลยค่ะ ใช่ค่ะเป็นที่ดอนเล็กที่น้ำท่วมยากค่ะเราจะเลือกทำเป็นสนามบินนะคะ
ใช่ โอ้ท่านผู้ชมนี่ครับ เราพัฒนามาไกลมากนะ
ด้านนี้เป็นพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะที่ท่านทรงมีใช้เครื่องบินนะคะในการทรงงานนะคะเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีชั่วโมงบินในการทำงานโดยใช้เครื่องบินนะคะมากที่สุดในโลกนะคะพระองค์หนึ่งเลย อันนี้ก็เป็นภาพถ่ายทางอากาศ
ภาพถ่ายทางอากาศนะครับนี่คือบริเวณสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ท่านผู้ชมครับพื้นที่บริเวณที่ก่อตั้ง สนามบินสุวรรณภูมิทั้งหมดนี่ประมาณ 20,000 ไร่ อดีตคือหนองงูเห่านะครับ อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าด้วยองค์ความรู้สมัยใหม่เทคโนโลยีสมัยใหม่ สามารถทำหนองแห่งนี้มาเป็นสนามบินที่มีชื่อเสียงติด1 ใน 10ของโลกเลยนะ ส่วนตัวผมนั้นด้วยความเป็นคนไทยมีความภาคภูมิใจครับท่านผู้ชม นี่คือรูปในการขณะที่
ที่กำลังก่อสร้างอยู่ค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเริ่มมาตั้งแต่สมัยที่เรายังเป็นพื้นที่ว่างๆอยู่เลยนะคะแล้วก็เวนคืนที่ดินมาแล้วมาจนมาเป็นท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในปัจจุบันค่ะ
ต้องชื่นชมวิสัยทัศน์ผู้นำนะครับ ที่กล้าลงทุนจ้างสถาปนิกระดับโลก เทคโนโลยีการก่อสร้าง หรือแม้แต่วัสดุการก่อสร้างทันสมัยมาก เป็นการผสมผสานสถาปัตยกรรมกับวิศวกรรม เข้ามาร่วมกันมาเป็นอาคารที่เป็นกายภาพ ที่มีความโดดเด่น มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งสิ่งนี้ อย่างที่ผมเรียนเสมอไงครับว่า คนไทยไม่เป็นรองใครในโลกใบนี้ท่านผู้ชม สนามบินแห่งนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่จะบอกกล่าวเล่าเรื่องสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าผืนแผ่นดินนี้นั้น มีสิ่งที่มีคุณค่าอยู่มากมาย สิ่งต่างๆเหล่านี้คือต้นทุนทางวัฒนธรรม ซึ่งจะเป็นพลังสำคัญในการสร้างชาติ สร้างคุณค่า สร้างความภาคภูมิใจ สร้างรายได้เพื่อการท่องเที่ยวครับท่านผู้ชม
บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน พร้อมให้บริการสู่ Digital Airport กับมาตรการคุมเข้มทั้ง 6 สนามบิน สู่การเปิดประเทศ เปิดโอกาสขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เปิดประตูต้อนรับนักท่องเที่ยวสู่ประเทศไทย AOT พร้อมเพื่อให้คุณมั่นใจในทุกการเดินทาง ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ
ขอต้อนรับสู่อนาคตที่การสื่อสารไร้ขีดจำกัด การใช้ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิม แบงค์ประชุมได้ทั้งที่อยู่บ้าน แม่ไม่มีขาดตอน มิวได้ไปในที่ที่ไม่ได้ไป
จิมิว แม่ตามไปเก็บผ้า
เอิร์ธได้เรียนจริงจัง เราจัดสรรคลื่นความถี่เพื่อรองรับเทคโนโลยีการสื่อสารที่หลากหลาย อย่างเท่าเทียมและทั่วถึงเพื่อให้อนาคตที่ดีเป็นของทุกคน
การรถไฟแห่งประเทศไทย เดินหน้าพัฒนาระบบขนส่งทางราง เพื่อเตรียมคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับคนไทย สถานีกลางบางซื่อรถไฟชานเมืองสายสีแดง โครงการรถไฟทางคู่และทางสายใหม่ โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบิน เราเตรียมทุกความพร้อมเพื่อให้คนไทยทุกคนได้รับบริการระบบขนส่งทางรางที่มีคุณภาพ สะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย กระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทย
อืม น้อยลงเยอะเลยนะ
กฟผ.กำหนดแผนจัดระเบียบก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานหมุนเวียน
เอาเฮ้ยคาร์บอน มา
ปลูกป่าเพื่อดูดซับ
ไป
กักเก็บ เปลี่ยนโทษให้เป็นประโยชน์ สนับสนุนลดหลีกเลี่ยงการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เพื่อให้เป็นสังคมคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืนกฟผ. Control อยู่หมัดพร้อมจัดการ CO2
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาสื่อสร้างมูลค่าจากสิ่งที่มีคุณค่า ด้วยเห็นคุณค่าวัฒนธรรมไทย กองทุนขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมสนับสนุนแนวทางในการพัฒนาประเทศด้วยต้นทุนทางวัฒนธรรม สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน สร้างความมั่นคงให้เศรษฐกิจฐานราก จากพลังทางวัฒนธรรม สู่สื่อสร้างสรรค์จากเศรษฐกิจสร้างสรรค์สู่ความมั่นคงของประเทศ
ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันที่ห้องที่ 5 แล้วชื่อห้องว่า 9 มหัศจรรย์สุวรรณภูมิค่ะ ทางด้านนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่มหัศจรรย์ที่ 1 คือเป็นหลังคาผ้าใยสังเคราะห์ค่ะ มหัศจรรย์ที่ 2 นะคะเรื่องระบบปรับอากาศค่ะ
มหัศจรรย์ที่สอง ครับ
เราจะไม่ใช้ระบบปรับอากาศทั่วไป มันจะเป็นระบบอากาศที่เรียกว่าเป็นพื้นหล่อเย็น เป่าลมเย็นขึ้นมาทำให้เราไม่ต้องเปิดแอร์ทั่วทั้งอาคารทำให้เปลืองพลังงานเปลืองไฟนะคะ อันนี้มหัศจรรย์ที่ 3 นะคะเป็นการปรับปรุงคุณภาพดินค่ะ
ครับ บริเวณนี้เป็นหนองน้ำเก่า
ใช่ค่ะ
ดังนั้นด้วยหลักวิศวกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่มีการตรวจสอบทดสอบว่าดินจะทำยังไงเมื่อเป็นหนองน้ำเดิมจะทำไงให้แข็งแรง
ค่ะ
ก็มีการ ทดสอบแล้วก็อัดดินลงไป
อัดดิน ใช่ค่ะถูกต้อง
อันนี้
ค่ะถัดมาเป็นหอบังคับการบินค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนนี้ตอนที่เราสร้างสุวรรณภูมิมานะคะ จะเป็นหอบังคับการบินที่มีความสูงที่สุดในโลกคือ 132.2 เมตรค่ะ เป็นมหัศจรรย์ที่ 5 นะคะ เป็นโรงซ่อมบำรุงอากาศยานนะคะ ก็จะเป็นขนาดใหญ่ที่สุดค่ะ มหัศจรรย์ที่ 6 นะคะ ก็จะเป็นเสาหลักและโครงเหล็กถักขนาดใหญ่นะคะ อย่างที่เห็นกันเลยนะคะ จะเป็นโครงสร้างเนี่ยค่ะผู้โดยสารที่เราออกแบบมาเป็นพิเศษนะคะ เพื่อให้แข็งแรงทนทาน แล้วก็ไม่มีเสาเกะกะอยู่ในอาคารผู้โดยสารด้วยค่ะ อันนี้เป็นผนังกระจกอาคารผู้โดยสารนะคะ อันนี้มีคุณสมบัติพิเศษยังไงก็คือว่ากระจกเนี่ยก็จะสามารถกันแรงสั่นสะเทือนได้นะคะ มีลมมีฝนพายุอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นกระจกที่สามารถกระจายความร้อนได้ด้วยค่ะ
ด้วยเทคโนโลยีการก่อสร้างสมัยใหม่มีการมีติดฟิล์มนะครับซึ่งสามารถทำให้แสงนั้นไม่เป็น direct นะครับเป็น indirect ทำให้ค่าของความร้อนเข้ามานั้นน้อยลงไปอย่างที่เวลาเข้าไปข้างในท่านมาที่สนามบินสุวรรณภูมิจะเห็นว่าเข้าไปทำไมไม่ร้อนเลย ยอดเยี่ยมครับท่านผู้ชม
เรียกว่าโครงเหล็กถักหรือว่า Five Pin Truss นะคะ ก็ถ้าเราไปดูใกล้ๆนะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีคุณสมบัติพิเศษ สามารถถอดแล้วประกอบเพื่อให้สะดวกคล่องตัว แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ เราก็สามารถรองรับแรงลมแรงกระแทกหรือว่าพายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มหัศจรรย์ที่ 9 ก็คือการย้ายท่าอากาศยานอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ หมายความว่าเราย้ายจากสนามบินดอนเมืองนะคะ มาที่สุวรรณภูมิโดยที่ไม่มีการปิดดำเนินการเลย เราสามารถย้ายมาได้เลยนะคะ มีการวางแผนล่วงหน้าประมาณ 5 ปี โดยท่าอากาศยานมิวนิกมาช่วยในการวางแผนให้เราค่ะ
เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่คือความเก่งของคนไทยนะท่านผู้ชม ผมถึงบอกว่าคนไทยนะไม่เป็นรองใครในโลกใบนี้ เราเนี่ยสามารถทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ได้มาตรฐานระดับโลก นี่คือรายการวัฒนธรรมสร้างชาติต้องขอขอบคุณคุณปู่ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ
ยินดีค่ะ ยินดีต้อนรับเสมอค่ะ
ครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ ถ้าเป็นหมู่คณะนะครับ ผมคิดว่ามีลูกมีหลานหรือโรงเรียนต่างๆครับพามาชมครับ ท่านจะได้อิ่มเอมกับสิ่งที่ผมพยายามพูดเสมอว่านี่ไงครับ วัฒนธรรมของเรานี่คือวัฒนธรรมสร้างชาติ ต้นทุนทางวัฒนธรรมจะเป็นพลังสำคัญในการสร้างชาติครับ ผมมาสนามบินสุวรรณภูมิ ผมพยายามจะร้อยเรียงทุกอย่างให้ท่านเห็นว่า องค์กรแห่งนี้ ทำงานมากกว่าเป็น ผู้ที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง
ตราบใดที่เรายังเป็นรัฐะแล้วเรายังเป็นพาณิชย์นะครับยุทธศาสตร์ยังเหมือนเดิม แต่ข้อแตกต่างคือ action plan นะครับ action plan ในแต่ละยุทธศาสตร์เนี่ย อาจจะแตกต่างแล้วแต่สถานการณ์แต่ละปีนะครับตอนนี้เรามีเรื่องของโควิดนะครับก่อนโควิดเนี่ยวิกฤตเราหนักคือเรื่องของผู้โดยสารล้นสนามบิน นะฮะตอนนั้น ยุทธศาสตร์เรื่อง Airport Capacity คือศักยภาพในการรองรับเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์หลักครับตอนนี้เป็นเรื่องของโควิดยุทธศาสตร์ช่วงนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการดึงดูดผู้โดยสารให้กลับมานะครับแล้วก็เรื่องของการรักษามาตรฐานทางด้านสาธารณสุขซึ่งเป็น New Normal ครับ
ขณะนี้ผมอยู่ใน อาคารผู้โดยสารนะครับท่านผู้ชม อาคาร Terminal One นี้กว่า 15 ปีแล้วนะครับ อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมว่าที่นี่คือห้องรับแขกนะครับ ดังนั้นเราต้องออกแบบให้ดีที่สุด
เราต้องมีมาตรฐาน ต้องมีความเป็นไทยและต้องคำนึงถึงผลประกอบการ ไปในคราวเดียวกันนะครับเราไม่สามารถที่จะมีแต่ culture โดยที่ไม่มีกำไรก็ไม่ได้นะครับมีแต่ culture มีกำไรแต่ไม่ได้มาตรฐานก็ไม่ได้นะฮะงั้นนี่คือหัวใจในการดำเนินงานงั้นเกือบทุกท่าอากาศยานในโลกนะครับรวมถึงประเทศไทยเนี่ย จะสร้างท่าอากาศยานแต่ละทีเนี่ยเขาต้องคำนึงถึงกระดุมเม็ดแรกเลยเขาเรียกว่า positioning จุดยืนว่าสนามบินเนี่ยจะเป็นสนามบินไปในทิศทางไหนนะ positioning ของสุวรรณภูมิคือเป็นเกตเวย์เข้าสู่ประเทศ แต่ที่แน่ๆคือ positioning ของประเทศไทยเราเนี่ยเราต้องใส่ความเป็นไทยเข้าไปแน่นอนตั้งแต่ลงเครื่องมานะครับเพราะเรามีความเป็นประตูเมืองสู่ประเทศนะเพราะฉะนั้นเข้ามาโดยเฉพาะสุวรรณภูมิก็จะเห็นประติมากรรมหรือว่าความหมายลึกๆในประติมากรรมเนี่ยอยู่ในทุกหัวระแหง
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้รับการออกแบบเพื่อให้รองรับการเจริญเติบโต ทั้งในเรื่องของการเดินทางของผู้โดยสารและการขนส่งทางอากาศ โดยอาคารผู้โดยสารมีรูปแบบทางสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น และเพื่อสร้างบรรยากาศให้ผู้ที่มาใช้บริการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ได้สัมผัสและรับรู้ถึงกลิ่นไอความเป็นไทย จึงได้สอดแทรกเอกลักษณ์และวัฒนธรรมไทยผ่านงานศิลปะ ที่ตกแต่งภายในอาคารผู้โดยสาร ผ่านทางงานศิลปกรรม 4 ประเภทใหญ่ดังนี้
งานสถาปัตยกรรมไทย 4 แบบประกอบด้วย บุษบก สถาปัตยกรรมเครื่องยอด ฐานประดับครุฑและเทวดา ใช้เพื่อประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางพุทธศาสนา
พลับพลาไม้สักทอง สถาปัตยกรรมไทยประยุกต์ทรงเครื่องประณีต จำหลักไม้ลงรักปิดทอง สื่อสัญลักษณ์ถึงความเป็นสถาปัตยกรรมชั้นสูง
ศาลาไทยในเมือง ศาลาดินประยุกต์ ทรงเครื่องประณีตศิลป์ไทย สะท้อนวิถีชีวิตคนเมือง ศาลาไทยในชนบท ศาลาดินประยุกต์ สร้างด้วยไม้ทั้งหลัง เครื่องบนใต้หลังคาเปลือย แสดงภูมิปัญญา ทางเชิงช่างของเรือนไทยสามัญ สะท้อนวิถีชีวิตคนชนบทที่กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ของไทย
ประติมากรรมยักษ์ 12 ตน ประติมากรรมไทยแสดงรูปลักษณ์อันเป็นเอกลักษณ์ของยักษ์ 12 ตน สำคัญจากเรื่องรามเกียรติ์ วางท่ายืนตรง สองมือจับกระบองบนแท่นฐานปัด เป็นสัญลักษณ์แห่งยักษ์ทวารบาล เมื่อประติมากรรมยักษ์ทั้ง 12 ตน มาตั้งเรียงตระหง่าน ณ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จึงเปรียบเหมือนเป็นผู้คุ้มกันปกป้องสถานที่แห่งนี้ ประติมากรรมเทวตำนานการกวนเกษียรสมุทร เล่าเรื่องตามเทวตำนานด้วยองค์ประกอบศิลป์ที่มีองค์พระนารายณ์ เขามันทละ กูลมาวตาร หรือพระนารายณ์อวตารเป็นเต่ายักษ์เป็นประธาน มีเหล่าอสูรและเทวดาขนาบสองข้าง โดยมีพญานาควาสุกรีกับเกษียรสมุทรเป็นตัวเชื่อมองค์ประกอบ ภาพสำเนางานจิตรกรรมและภาพถ่ายโบราณ ผลงานของศิลปินร่วมสมัยที่มีชื่อเสียงของไทย และได้รับรางวัลจากเวทีประกวดศิลปกรรมร่วมสมัยต่างๆ ทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติ เป็นเครื่องยืนยันรับรองผลงานที่ทรงคุณค่า เมื่อเห็นภาพแล้วเกิดความประทับใจ เข้าใจง่าย ให้ความรู้สึกชื่นชมยินดี และที่สำคัญต้องสะท้อนความเป็นไทย เช่น ภาพที่สะท้อนหลักธรรมพุทธิปัญญาในพุทธศาสนา ภาพที่เขียนจากวรรณคดี ภาพที่เขียนเพื่อแสดงความเคารพศรัทธาในองค์พระมหากษัตริย์ ภาพที่แสดงความสงบในพุทธสถาน ภาพที่แสดงความสมถะเรียบง่าย ตลอดจนภาพที่แสดงความเขียวชอุ่มของพันไม้ และความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ
ต้องชื่นชมนะครับ AOT มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยใช้ความเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของความเป็นชาติเรา
ที่สนามบินเรานอกจากจะเห็นเกตเวย์ซึ่ง แฝงไปด้วยสถาปัตยกรรมนะครับที่เป็นไทยแล้วเนี่ยคนเราที่ให้บริการเนี่ยก็ต้องมีจิตสำนึกของความเป็นไทยคู่กันนะครับไม่ใช่เฉพาะสถานที่ก็จะเป็นเรื่องของคนด้วย ที่ต้องสร้าง culture นะครับต้องสร้างวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยนะครับให้รวมทั้งความเข้มแข็งและความอ่อนน้อมให้อยู่ในคนคนเดียวกันให้ได้
บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน พร้อมให้บริการสู่ Digital Airport กับมาตรการคุมเข้มทั้ง 6 สนามบิน สู่การเปิดประเทศ เปิดโอกาสขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เปิดประตูต้อนรับนักท่องเที่ยวสู่ประเทศไทย AOT พร้อมเพื่อให้คุณมั่นใจในทุกการเดินทาง ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ
ขอต้อนรับสู่อนาคตที่การสื่อสารไร้ขีดจำกัด การใช้ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิม แบงค์ประชุมได้ทั้งที่อยู่บ้าน แม่ไม่มีขาดตอน มิวได้ไปในที่ที่ไม่ได้ไป
เจมิวแม่ตามไปเก็บผ้า
เอิร์ธได้เรียนจริงจัง เราจัดสรรคลื่นความถี่เพื่อรองรับเทคโนโลยีการสื่อสารที่หลากหลาย อย่างเท่าเทียมและทั่วถึงเพื่อให้อนาคตที่ดีเป็นของทุกคน
การรถไฟแห่งประเทศไทย เดินหน้าพัฒนาระบบขนส่งทางราง เพื่อเตรียมคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับคนไทย สถานีกลางบางซื่อรถไฟชานเมืองสายสีแดง โครงการรถไฟทางคู่และทางสายใหม่ โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบิน เราเตรียมทุกความพร้อมเพื่อให้คนไทยทุกคนได้รับบริการระบบขนส่งทางรางที่มีคุณภาพ สะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย กระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทย
อืม น้อยลงเยอะเลยนะ
กฟผ.กำหนดแผนจัดระเบียบก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานหมุนเวียน
เอ้าเฮ้ยคาร์บอน มา
ปลูกป่าเพื่อดูดซับ
ไปไป
กักเก็บ
อู้
เปลี่ยนโทษให้เป็นประโยชน์
อู้ มาแล้ว
สนับสนุนลดหลีกเลี่ยงการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เพื่อให้เป็นสังคมคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืน กฟผ. Control อยู่หมัดพร้อมจัดการ CO2
น้ำมันเครื่องที่มือโปรเลือกใช้ ด้วยพลังของฟิล์ม synthetic ที่ช่วยทวีการหล่อลื่น ช่วยป้องกันการสึกหรอและหล่อลื่นลูกสูบด้วยนวัตกรรมที่เหนือกว่า รักษาความสะอาดให้เครื่องยนต์ ช่วยเพิ่มอัตราเร่งรถของคุณ พร้อมทะยานในทุกสภาพถนน และทนทานทุกสภาวะการใช้งาน น้ำมันเครื่องเวลลอย 4 Cycle Automatic Synthetic Blend น้ำมันเครื่องที่ออกแบบมาใช้สำหรับรถจักรยานยนต์เกียร์ออโตเมติกโดยเฉพาะเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
เห็นอาคารหลังนี้ไหมครับเป็นอาคารประหยัดพลังงานซึ่งมันเป็นเทรนด์ใหม่นะครับ แสงจากธรรมชาติเข้ามาทุกทิศทุกทางแต่ไม่อากาศไม่ร้อนครับเพราะเป็นแสงลักษณะของ indirect มีการหักมุมบางส่วนก็จะมีฟิล์มนะครับมีสกรีนเพื่อให้แสงที่มันร้อนนั้น drop ลงไปนี่คือความทันสมัยเทคโนโลยีนะครับซึ่งคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญ อาคารหลังนี้จะค่อนข้างจะใช้วัสดุที่โปร่งแสงให้มีความมิติของความกว้างนะครับแล้วก็กระจกสแตนเลสคงทนถาวร นะครับแล้วระบบปรับอากาศที่นี่ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่คือแผ่ความเย็นบริเวณพื้นนะครับทำให้ประหยัดพลังงาน ท่านจะเห็นนะครับมิติของอาคารการออกแบบนะครับแม้แต่ structure แต่ละส่วนละส่วนนั้นมุมทะแยงมุมตั้ง นั่นคือรูปแบบของสถาปัตยกรรมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ structure ในงานของวิศวกรรม นี่เป็นเพียง จุดเริ่มต้นที่จะทะยานต่อไปข้างหน้าวันนี้สิ่งที่ทางรายการพยายามจะนำเสนอต่อท่านผู้ชมให้เห็นว่านี่คือประเทศไทยนี่คือคนไทยเราไม่เป็นรองใคร ติดตามผมไปดูอีกหลากหลายมิติ และภาคภูมิใจในความเป็น คนไทยวัฒนธรรมไทยของเรา ติดตามผมไปครับ นี่เป็นอาคาร Satellite One นะครับซึ่งยังไม่ได้เปิดทำการเอาความสมัยใหม่ กับความเป็นไทยเราอัตลักษณ์มาผสมผสาน ถ้าภาษาการออกแบบเรียกว่า mix and match ได้อย่างลงตัว
สุวรรณภูมิมีศักยภาพรองรับผู้โดยสารอยู่ 45 อาคาร Satellite เนี่ยจะรองรับเพิ่มอีก 15 ล้านคน การหลั่งไหลของผู้โดยสารเนี่ยมันเร็วกว่าการขยายตึก งั้นเราก็เน้นการเพิ่ม speed ก็จะสอดคล้องกับ เรื่องของ New Normal New Normal นี่คือลดคนลดสัมผัส พอเป็นอย่างนี้ผมกำลังจะเรียนว่าอะไรครับ เทคโนโลยีเท่านั้นคือคำตอบ เทคโนโลยีมันช่วยเพิ่มเรื่อง speed และลดคน พอเปิดน่านฟ้ามากลับมาอีกรอบเนี่ยท่านจะเห็นยุคใหม่ของ AOT นะครับ เป็นยุค IT ที่ท่านจะไม่เคยเห็น 4 5 6 ปีที่ผ่านมาก่อนโควิดนะฮะเกิน capacity จาก 45 ขึ้นไปปีละ 5 ล้าน 5 ล้านจนถึง 65 นะฮะแต่เราสามารถคง ranking และสามารถเพิ่ม ranking ได้นะครับเราก็มั่นใจว่าถึงวันที่ตึกนี้ได้เปิดใช้นะครับถึงวันที่เรามีสถานที่โอ่โถง นะแต่ผมเชื่อว่าการปรับอันดับ ranking ของเราผมว่าจะก้าวกระโดดนะครับหลังจากมีการ เปิดเฟส 2นะครับ นะฮะงั้นโดยสรุปคือว่าอย่างที่ผมเรียนว่านอกจากเรื่องมาตรฐาน ที่เราต้องได้มาตรฐานโลกแล้วนะครับกำไรแล้วนะครับเรื่องของ การเป็นรัฐะการเป็นตัวแทนของประเทศเนี่ยเป็นหนึ่งใน3เส้านะครับที่เราต้องรักษาความสมดุลนะครับซึ่งการพัฒนาสุวรรณภูมิก็ ถ้าสังเกตดีๆนะครับเราก็ยึดหลักอยู่บนความสมดุลทั้ง3มาโดยตลอดครับทอท.เป็นองค์กรที่ต้อง go inter กระดุมเม็ดแรกที่เรากัดเนี่ยต้องกัดให้ถูกนะครับถ้า positioning ของสนามบินผิดเนี่ยเม็ดถัดๆไปมันจะกัดผิดสนามบินเนี่ยมัน stand alone อยู่ผู้เดียวในโลกไม่ได้งั้นต่อไปปัจจุบันเนี่ยการแข่งขันระดับโลกเนี่ยค่อนข้างดุดันเป็นการ synchronize เทคโนโลยีไปยังต่างประเทศด้วย
นี่คือต้นทุนทางวัฒนธรรม ซึ่งเราเชื่อเหลือเกินว่าจะเป็นพลังสำคัญในการสร้างชาติสร้างความภาคภูมิใจ สร้างการท่องเที่ยว ผมเชื่อว่าที่นี่จะเป็นหมายหมุดหนึ่งของคนทั่วโลกต้องมาที่นี่ครับ